วันนี้Bangkok Auto Salon ครับจะพาทุกท่านมารีวิวครั้งแรกนะครับภายนอกภายในของรถรุ่นใหม่ล่าสุดของ Ford ครับนั่นคือเจ้า เอ็กซ์ แอล Street Special Edition ครับเอาละครับและตอนนี้ผมอยู่หน้ารถยนต์ที่ถือว่าโอ้มันเฟี้ยวมากๆนะครับนั่นคือ Ford XL Street Special Edition และตอนนี้ผมอยู่กับพี่บอยครับ
ครับผมสาโรจน์ตันตรัตนะครับ เป็นทีมงานของ Ford Thailand Product Marketing ครับ
Product Marketing นั่นเองครับเดี๋ยวพี่บอยช่วยอธิบายหน่อยว่ารุ่นใหม่นี้มีอะไรที่มันพิเศษบ้าง
ครับสำหรับ Ford Ranger XL Street Special Edition นะครับ ความพิเศษของคันนี้คือเป็นรถที่เราตั้งใจนำเสนอเนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปี Ford ประเทศไทย
อ๋อฮะ
นะครับ ซึ่งรถคันนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากทีม Ford Thailand Racing
อ๋อฮะ
นะครับ ก็จะเอาใจสายที่ชอบชื่นชอบในการแต่งรถ
อ่า
นะครับ
นะครับวัยรุ่นวัยรุ่นเอารถรุ่นไหนมาทำเนี่ย
ครับผม เป็นตัว เอ็กซ์ แอล Street แต่ว่าเรามีการออกแบบเรื่องของกราฟิกเรื่องของสติกเกอร์แบบใหม่นะครับ
สติ๊กเกอร์ แล้วก็มี Aero Part ด้วยนะ
ครับก็คือตัวของ
ใช่ไหม
เอ็กซ์ แอล Street Special Edition นะครับเรายังเรายังคงเอกลักษณ์ของ เอ็กซ์ แอล Street เอาไว้ก็คือ
อืม
ลายสติกเกอร์ตั้งแต่
ตั้งแต่ข้างล่างตรงกลางเนี่ย
กันด้านล่าง ขึ้นมาถึงฝากระโปรงหลังคาแล้วก็ลากยาวไปถึงฝาท้ายนะครับอันนี้เป็น
ลากขึ้นไปยาว ถึงท้ายเลยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ
เป็นเอกลักษณ์
Ford อยู่แล้ว
ครับ เรามีการนำกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับเอามาใส่ในรถรุ่นนี้นะครับโดยที่รถคันนี้เนี่ยยังมีการเพิ่มเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งรอบคัน
ฮะ ครับ ครับ
front skirt
นี่ตรงนี้
นะครับสเกิร์ตหน้า
นะฮะ ด้านหน้า
สเกิร์ตด้านข้างนะครับ
ฮะเนี่ยมีมีขอบตรงนี้อยู่นะครับคือใส่เข้าไปทั้งชิ้นเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ใส่ครอบเข้าไปกับกันชนเดิม
ครับ
นะครับไม่ต้องไม่ต้องถอดกันชนเดิมนะฮะนี่สวยนะครับดูสปอร์ตเลยนะฮะ
ล้ออันนี้เป็นล้ออลลอยสีดำขนาด สิบหก นิ้วครับผม
สิบหกนิ้ว สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับเป็นยางดันลอปนะฮะแล้วช่วงล่าง
เอ่อช่วงล่างยังเป็นแบบอิสระปีกนกสองชั้นเหมือนเดิมครับผม
ฮะก็เป็น standard
ด้านหน้าส่วนด้านหลังก็ยังเป็นแหนบ
ฮะ
แล้วก็ที่เราจะมีเนี่ยก็คือสติกเกอร์ด้านข้างนี้อันนี้ออกแบบใหม่
โอ้มีลาย ออกแบบใหม่นะครับ
ให้มันให้ดู
ยาวตลอดเลย
ให้ดู racing มากขึ้น
ฮะแล้วก็สเกิร์ตนะฮะเป็นสองชิ้นนะชิ้นยาวกับชิ้นสั้นตรงนี้นะครับครอบเข้าไปครอบเข้าไป
ใช่ครับ แล้วก็จะมีด้านท้ายตรงนี้เหมือนกัน
ด้านท้ายด้วยนะฮะซึ่งปกติกระบะรุ่นซิ่งมันไม่มีกันชนอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าเราจะมีตัวสปอยเลอร์
อ่า อ่าสปอยเลอร์ตรงนี้เออสวยตรงนี้นะครับมีดีไซน์นะฮะแล้วฝาท้ายเบาไหม
มาให้ ฝาท้าย
อันนี้มีมีเผาผ่อนแรงไหม
ไม่มีครับมัน
เอาไม่มีหนักฮะอันนี้ก็หนักหน่อย
แต่ว่าถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดตั้งเป็นอุปกรณ์เสริมได้
อ๋อ
ครับผม
ประมาณเท่าไหร่
ไม่แพงมากครับพันต้นๆครับผม
เอาไม่แพงมากอ่าแล้วก็ตัว Ford นี่ยังเป็นสี Ford อยู่
ใช่ครับ
ยังไม่ใช่สีดำเหมือน Raptor นะครับข้างหลังไม่มีกล้องนะ ตัวนี้เน้นวัยรุ่นนะครับ
ภายในภายในเราก็จะมีเรื่องของอาระบบ Infotainment นะครับก็จะมีหน้าจอแบบสัมผัสขนาด
อ่า
แปด นิ้วนะครับซึ่งรองรับเรื่องของ
อืม
Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย
ครับ
Multifunction สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้
อืม ครับ
แล้วก็สามารถควบคุม หน้าจอแสดงผลเกี่ยวกับการขับขี่ได้
อืม
นะครับ
ฮะ
แล้วก็รถคันนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับตัว พวงมาลัยไฟฟ้า e plus ด้วย
อืม
อ่าตัวนี้จะเป็นจะเป็นที่เก็บของเก็บของได้ครับ
เปิดได้ไหม ที่เก็บของอ่า ฮะ เครื่องยนต์เป็นอะไรฮะสำหรับรุ่นนี้
ครับเครื่องยนต์นี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสอง ลิตรนะครับ
ครับ
กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า
อืม
แรงแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ
อืม
และส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา หก สปีด
ครับ
ครับผม
อืม ก็ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ สำหรับรถรุ่นเดิม เอ็กซ์ แอล Street รุ่นปกติราคาเท่าไหร่ครับเดิม
อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท
อ่า
ครับผม
และถ้าเป็นเนี่ย Special Edition รุ่นนี้เนี่ย เพิ่มอีกเท่าไหร่
เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทครับเป็น
อ๋อหมื่นเดียวเอง
หกแสนแปดหมื่นสองพัน บาท
โอ้โห
ครับผมเราจะมีสองสีให้เลือก
นะครับ อ่ามีสี
ก็คือสีน้ำเงิน Light Blue นะครับแล้วก็อีกอีกสีหนึ่งก็คือสีดำ
เงินนี้
Absolute Black
อ๋อสีดำนะครับก็
ซึ่งทั้งสองทั้งสองสีเนี้ยเราจะมีจำนวนจำกัดมีแค่สามร้อยคัน
อ๋อเป็น limited อีกสามร้อยคันนะครับอย่างละหรือว่ารวมกัน
ใช่ครับเป็น Limited ครับ สองสีรวมกันสามร้อยคันครับผม
สองสีรวมกันสามร้อยคันนะครับก็ห้ามพลาดเลยนะสำหรับวัยรุ่นนะครับที่ เรียกว่าชื่นชอบในรถกระบะแต่งนะครับรุ่นนี้เรียกว่าจี๊ดจ๊าดมากจริงๆนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับน้องบอยนะครับที่มาอธิบายให้พี่ฟังนะครับเกี่ยวกับรถรุ่นนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมกับน้องบอยนะครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ